สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านสมาชิกที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ P' WUT story นะครับ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับโชค เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เจ็ดหกหนึ่ง กับ ห้าเจ็ด นะครับ เฮงๆรวยๆตามต่อนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่อโค้งแรกรวมครับ รัฐบาลงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โค้งแรกรวมครับ แปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง เก้าสองเก้า สี่แปดห้า ครับ หนึ่งห้าหกสี่ สี่แปดหกสาม นะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ลงวันนี้เช้าของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ บางพื้นที่ฝนตก เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ รวยต่อครับโค้งแรกรวมครับ สามตัวเน้นๆครับ แปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง เก้าสองเก้า สี่แปดห้า หนึ่งห้าหกสี่ แล้วก็ สี่แปดหกสาม ครับ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อีกไม่นานก็จะปีใหม่แล้วครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินทองกลับบ้านนะครับ วันนี้ลงสองชุดนะครับ ชุดล่างครับสองตัว โค้งแรกจับมัดรวมครับสองตัว งวดที่ผ่านมาแตกกระจุยเลยครับห้าเจ็ดเน้นๆครับ เก้าหกหนึ่ง รวยต่อโค้งแรกรวมสามตัวเน้นๆครับแปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง เก้าสองเก้า สี่แปดห้าครับตัดสองตัวหนึ่งห้า สี่หก สี่สี่แปดหกสามครับ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ขอให้ทุกท่านนำไปปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story ครับจะนำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปังทุกๆสำนัก มานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกครับ ขอให้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ โค้งแรกจับมัดรวมครับสองตัวเน้นๆนะครับ อันนี้คือสองตัวนะครับ หนึ่งห้าหกสี่หกสามสี่แปดนะครับ วันนี้มันจะเน้นหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดทิ้งไม่ได้นะครับเจ็ดทิ้งไม่ได้เลย เพิ่มหกเจ็ดนะครับ ห้ามทิ้งนะครับ เน้นก็หนึ่งห้ากับสี่แปดครับ โค้งแรกมัดรวมครับสองตัว หนึ่งห้าหกสี่หกสามสี่แปดแล้วก็เพิ่มเติมหกเจ็ดครับทิ้งไม่ได้ครับ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story นะครับ เหลืออีกหน่อยจะลงชุด ทักษะทักษะ ให้จับเองครับ รอมีชุดตัดอยู่อีกทีอีกทีนะครับ วันนี้จะลงแค่สามชุดพอครับ ชุดโค้งสุดท้ายชุดงบน้อยครับ โค้งแรกจับมัดรวมครับสองตัวเน้นๆครับหนึ่งห้าหกสี่หกสามสี่แปดเก้าหกเจ็ดครับ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวนี้โชคดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ โค้งแรกรวมสามตัวครับ ลงครั้งเดียวนะไม่ลงอีกรอบนึงนะครับ โค้งแรกรวมสามตัวครับแปดสองศูนย์ แปดสอง หนึ่ง เก้าสองเก้า สี่แปดห้าครับหนึ่งห้าหกสี่ สี่แปดหกสามครับ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนะเอ่ยชื่อ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ